ไฮ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะบำบัดกระชับเอวและ เปิดสะโพกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ มือวางที่เข่านะคะ ยืดหลังให้ตรง ประสานมือกันดันไปด้านหน้านะคะหายใจเข้ายก แขนขึ้นหาเพดาน พยายามยืดหลังให้ตรงนะคะ ถ้ายังหลังยังไม่ตรงตัวยังไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะเดี๋ยวจะสามารถตรงเพิ่มขึ้นได้ในทุกๆวันนะคะ ยืดแขนขึ้นไปหาเพดานเหมือนเราเหมือนมีคนมาดึงแขนเราขึ้นหาเพดาน ใช้แรงจากแกนกลางลำตัวในการยืดแขนนะคะ ข้อศอกอาจจะงอบ้างเอียงบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกเดี๋ยวจะสามารถตรงขึ้นได้เอง ค้างไว้3 2 1คลายมือค่ะ ตอนคลายมือจะรู้สึกเป็นเลือดวิ่งปื๊ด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 ที่ข้อมือนะคะอันนี้คืออาการปกติที่เราอยากจะได้จากการ ออกท่านี้นะ ต่อไปเราจะเริ่มยืดเอวแล้วนะคะ ประกบฝ่ามือไปด้านหน้าค่ะ ยืดตัวไปหา โน้ม เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นเนาะ ค่อยๆเลื่อนลำตัวไปด้านหน้าสะโพกยังคงติดพื้นอยู่นะคะ ถ้าวางหน้าผากได้วางนะคะ ถ้าสะโพกยกให้ถอยลำตัวกลับ ให้สะโพกติดพื้นอยู่นะคะ เรารู้สึกยืดถึง แผ่นหลังนะคะ เอาหน้าผากหรือเอาคางวางพื้นได้วางนะคะ ถ้าใครวางไม่ได้ ขยุ้มนิ้วเป็นรูปถ้วย แทน จะง่ายขึ้นนะคะ 1 2 3 4 5ค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ต่อไปเราจะวางศอก ลงที่พื้นนะคะหายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจออกวางศอกลงที่พื้น แล้วค่อยๆก้มตัวลง ค้างไว้1 2 3 4 5ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เมื่อกี้นะคะยกลำตัวขึ้น เอามือซ้ายวาง เอาศอกซ้ายวางไว้ที่พื้นแล้วเอามือขวาจับที่หัวเข่าขวาค่ะลำตัวขึ้น ถ้าใครเมื่อยอยู่ท่านี้จะช่วยได้นะคะบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวาขึ้นหาเพดานนะคะ ยืดคอขึ้นนะคะอีก2ลมหายใจค่ะ สุดท้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาทำข้างซ้ายนะคะเราขอไปท่าต่อไปก่อนเนาะ เดินมือไปทางด้านขวาค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออก วางข้อศอกลงข้างลำตัวค่ะ เห็นไหมเอ่ย พอวางข้อศอกปุ๊บ สะโพกเราจะยกก้นลอยขึ้นนะคะแบบนี้ไม่เอานะคะเราวาง ข้อศอกติดพื้นแล้วพยายามดัน สะโพกให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ จะได้ทั้งก้นได้ทั้งเอวนะคะท่านี้ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 ใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาเดินมือขยุ้มเป็นรูปถ้วยกลับมาด้านหน้านะคะที่สำคัญของท่านี้คือสะโพกยังต้องติดพื้นตลอดเวลานะคะ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆนะคะถ้าบิดต้องค่อยๆนะคะเดี๋ยว เส้นเอ็นทำงานผิด มันจะทำให้เกิดอาการอักเสบได้นะคะสำหรับผู้ที่เริ่มใหม่นะคะ ก้นติดพื้น แต่ศอกไม่ติดพื้นอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือศอกติดพื้นก้นไม่ติดพื้นอันนี้ใหม่ๆอนุญาตให้อย่างใดอย่างหนึ่งติดพื้นก่อนได้แต่ถ้าทำไปนานๆแนะนำให้ทั้งสองอย่างต้องติดพื้นไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปนะคะทำเปลี่ยนข้างนะคะ ศอกขวาติดพื้นนะคะแล้วมือซ้ายจับหัวเข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวมองข้ามไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ บิดข้างซ้ายกันบ้างนะคะ1 2 3 4 5หรือถ้าใครไหวเอามือซ้ายจับที่ ด้านหลังท้ายทอยนะคะแล้วยกศอกขึ้นหาเพดานจะช่วยบิดเพิ่มขึ้นได้นะคะ1แต่ว่าสะโพกยังต้องติดพื้นอยู่นะคะ2 3 4 5เอา option เท่าที่ไหวนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เอา option ที่เราไหวนะคะ ไหวแบบไหนเอาแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเรา จะ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยแล้วเดินมือไปทางด้านซ้ายนะคะวางศอกติดพื้นนะคะถ้าสะโพกยกขึ้นพยายามดันสะโพกกลับไปให้อยู่ติดพื้นนะคะ ใหม่ๆอนุญาตให้ติดพื้นอย่างเดียวก่อนก็ได้ศอกติดหรือสะโพกติดแต่ถ้าทำไปนานๆแล้วสะโพกและ ศอกจะต้องติดพื้นนะคะค้างไว้3 2 1ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยเดินมือกลับมาตรงกลาง แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมานะคะ เอามือซ้ายจับหัวเข่าขวาค่ะ ยกมือขวาขึ้นหาเพดานค่ะ เอามือขวา จับที่ท้ายทอยนะคะ ข้างซ้ายนะคะหายใจเข้ายกหน้าอกขึ้น ดัน มือดันศอกขึ้นหาเพดานนะคะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันลำตัวเอาหัวไหล่ซ้าย แตะที่หัวเข่าขวานะคะ หัวเข่ายกขึ้นได้นิดหน่อยนะคะแต่ถ้าฝึกไปนานๆหัวเข่าจะสามารถติดพื้นได้นะคะยกศอกขึ้นหาเพดาน ค้างไว้3 2 1อย่าลืมที่สำคัญศอกจะต้องติดกับหัวเข่าซ้ายนะคะ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ สะโพกอาจจะลอยบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะไปเดี๋ยวจะสามารถติดพื้นได้เองค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เอาแขนขวา จับที่หัวเข่าซ้าย ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออก เอามือจับที่ท้ายทอยด้านขวานะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอาหัวไหล่ขวา ติดกับ หัวเข่าขวา แล้วเปิดหน้าอกขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ 1 2 3 4 5 ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เหยียดขาออกไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออก เอามือจับที่ปลายเท้านะคะ ยกลำตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆงอศอกแล้ว พับลำตัวลง พับจาก กระดูก ข้อต่อเอวนะคะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 หายใจเข้ายกตัวขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ